สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
ครับ ช่วงจอโลกเศรษฐกิจกับคุณบัญชาวันนี้นะครับไปอยู่ที่ลำพูน
ค่ะ
อยู่ในสวนลำไยด้วยนะครับ <laughs> คุณบัญชาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธีระคุณวราพรอยากเชิญทั้งสองท่านมาที่สวนลำไยแห่งนี้ที่จังหวัดลำพูนนะครับทำไมต้องมาที่นี่ก็อย่างที่ทุกครั้งเราบอกครับว่าแม้แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นกับฝนตกหนักสี่ไต้ฝุ่นที่เกิดขึ้นในช่วงของประมาณพฤษภาคมจุดแห่งนี้นี่นะครับเกิดน้ำท่วมขังและมีผลกระทบกับลำไยด้วยในขณะที่หน้าหนาวมาเร็วอีกต่างหากเพราะฉะนั้นประเด็นเกิดขึ้นมากมายกับเรื่องของเกษตรกรชาวลำไยจีนเองก็จะคุมเข้มมากยิ่งขึ้นติดตามทั้งหมดในคืนพลังเศรษฐกิจครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือดอยขะม้อนะครับดอยขะม้อเนี่ยมีความสำคัญและก็เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์ของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติหนึ่งในเจ็ดบ่อสำคัญของประเทศซึ่งจะเป็นจุดที่อยู่สูงสุดของดอยดังกล่าวครับในการนำน้ำไปใช้ในพิธีสำคัญของระดับประเทศนะครับที่ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพสดๆบรรยากาศตรงนี้ที่จังหวัดลำพูนก็เพราะว่าตรงเชิงของดอยดังกล่าวนั้นจะเป็นพื้นที่ที่ปลูกสวนลำไยเป็นจำนวนมากครับแต่ว่าตรงบริเวณดังกล่าวตรงนั้นเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายจากเรื่องของที่น้ำท่วมขังในก่อนหน้านี้ซึ่งเกิดจากไต้ฝุ่นเข้ามาถึงสี่ลูกและที่สำคัญก็มีพื้นที่ปลูกลำไยรวมของทั้งจังหวัดลำพูนนี่ถึง สี่แสนไร่ครับในขณะที่ถ้าท่านผู้ชมกลับมาตรงจุดที่ผมยืนรายงานตรงนี้เนี่ยเป็นสวนปลูกลำไยซึ่งอยู่ตรงข้ามกับดอยดังกล่าวครับแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าปัญหาตอนนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรครับนี่คือลำไยที่อยู่ทางซ้ายมือของผมนะครับเห็นลูกนี้ไหมฮะจะออกขาวนวลงามนี่จะเป็นไซส์ขนาดสูงสุดก็คือ A หรืออาจจะ สอง เอ ซึ่งจะได้ราคาสวยเลยครับแม้ว่าจะมีผลที่สวยอย่างนี้ก็ตามนะครับแต่ว่าบางจุดบางต้นเกิดปัญหาเหมือนกันซึ่งให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ปลายกิ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีลักษณะของลูกเล็กๆแล้วก็สีค่อนข้างจะเข้มเพราะฉะนั้นจะตกเกรดเป็นเกรดระดับต่ำสุดคือเกรด C ราคาก็จะไม่งามหรอกครับเนื่องจากว่าถ้าคละไซส์กันแล้วราคาในปีนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ยี่สิบสองบาทซึ่งในขณะที่ปีที่แล้วนั้นมีราคาที่สวยดีกว่านี้อีกครับทำไมจึงเป็นเช่นนั้นผมได้พูดคุยกับบรรดาเจ้าของสวนและคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยปัญหาเกิดจากอะไรทั้งน้ำท่วมและหน้าหนาวมาเยือนเร็วกว่ากำหนดติดตามกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมยืนอยู่ตรงสวนลำไยประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ไร่ผลพวงที่เกิดขึ้นจากไต้ฝุ่นสี่ลูกมีผลทำให้ลำไยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ต้นนี้ครับชาวสวนที่นี่เรียกว่าโทมคือต้นโทมก็จะทำให้ผลผลิตเนี่ยดูไม่ดีครับนอกเหนือจากโทมแล้วมีตายนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นซึ่งวันนี้เราขึ้นมาที่นี่ก็เพราะว่าเราอยากจะเห็นนะครับว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกลำไยที่ลำพูนเนี่ย เขามีความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากผลพวงของไต้ฝุ่นสี่ลูกที่เข้าไปก่อนหน้านี้กระทบหนึ่งที่ทำให้สวนลำไยของเรามีปัญหาใช่ไหมครับ
ครับ โดยตรงเลย ต้นลำไยจะโทรมไม่โทรมนะก็ตาย
เขาบำรุงปุ๋ยก็มาได้
พ้น
คือปุ๋ยเนี่ยเขาใส่ก็มาได้ เพราะฝนมันน้ำมันนัก
ลำลำไยเลยผลผลิตเลยลูกเล็กไป เลยว่าบ่ค่อยได้กำไรปีนี้คือคงว่าพอได้ทุน พอได้ทุน พอแล้วปีนี้ครับกำไรเนี่ย
ไม่มีกำไร
ครับ
โทรมกี่ต้นแล้วก็ตายไปกี่ต้น
ตายประมาณสามสิบต้น
จากทั้งหมดกี่ต้น
จากสามร้อยกว่าต้น
สิบเปอร์เซ็นต์ นะตาย
แต่โทรมอีกประมาณ สี่สิบกว่าต้น
แล้ว ผู้ใหญ่บ้านในฐานะที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับ ผลผลิตปีนี้ของลำไยที่ออกมาเจอฝนเยอะแล้วทำให้ต้นโทรมต้นตายด้วยเนี่ยมันมีผลกับราคาไหมครับ
มีครับ มีผลกับราคาคือ ตรงว่าหน่วยมันบักแค่ใหญ่หน่วยมันบักแค่งาม ปีนี้มันออกแดง ราคาถ้าไปอินโด ผิวอย่างนี้ก็ส่งอินโดได้อย่างเดียว ไปจีนมาแล้วถ้าไปจีนก็ก็ยังชั่ว ราคาดีอยู่
แล้วราคาที่อินโดตอนนี้เป็นยังไงตก
ตกมาก ราคาเหลือยี่สิบ กว่าบาท นิดๆต่อกิโล
ทีนี้ก็เลยต้องทำลำไยนอกฤดูกาลมา
ฤดูกาล
ทำยังไง
ทำนอกฤดูกาลนี่ต้องเตรียมต้นให้สมบูรณ์ที่สุดเลย ถ้าทำให้มัน ต้นบำรุงต้นให้มันสวยงามแล้วที่เราจะได้ผลผลิตดีอย่างนี้ล่ะ
ต้องต้องต้องทำกันทั้งปีไหมครับ
ทำ นี่ทุกปีต้องทำทุกปีทำนอกฤดูทุกปี แต่ในฤดูก็จะมีอีกโซนโซนหนึ่งก็จัดโซนกันไว้ ครับ
ถ้าทำนอกฤดูแล้วเนี่ยจะทำให้ราคาลำไยปีนี้เนี่ยมันดีขึ้นกว่าปกติหรือเปล่า
มันก็แล้วแต่เศรษฐกิจของประเทศ มาเจอน้ำท่วมนี่พังกันทั้งแถบเลย ลำไยเนี่ยราคาจากประเมินว่าประมาณสามสิบ บาทขึ้นไปในนี้เหลือยี่สิบบาท
ถ้าทำนอกฤดูกาลเนี่ย
ยังชั่วหน่อย
ยังดีกว่าในฤดูนิดหน่อย
ก็ยังดีกว่า ในฤดูดีดีกว่าครึ่งหนึ่ง
ถ้าทำนอกฤดูแล้วเกิดปีหน้าฝนเยอะอย่างนี้อีกมันช่วยแก้ไหมทำนอกฤดู
คงจะเหมือนเดิม
วันนี้เราเราทำลำไยเนี่ยเรามีกำไรไหมครับ
ก็ ก็อยู่ได้ สมมติสักสิบกว่าไร่นี่เนาะก็เหลือสักสองแสนขึ้น แต่ปีนี้คงจะ พอทุนกลับมาเอาล่ะ
ความช่วยเหลือของรัฐบาลเป็นยังไงเราหวังอะไรวะ
อยากให้รัฐบาลช่วยทางภาคตลาดการตลาด เน้น ที่ว่าส่งออกนะครับ เพราะมันเป็นการส่งออกที่ว่าพ่อค้าคนกลางเขาก็ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางกัน มันมีหลายขั้นตอนการทำลำไยนะครับ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นผลพวงที่เกิดขึ้นจากฝนชุกในปีนี้มากสิ่งที่เขาเรียกร้องสิ่งที่เขาร้องขอเราต้องดูครับเพราะว่าอีกเพียง สี่ถึงห้า เดือนข้างหน้า ฤดูฝนกำลังจะเข้าสู่ภาคเหนือกันอีกครั้งแล้วนะครับ ลำไยนอกฤดูกาลกำลังถูกจับตามองจากจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่เพราะว่าเตรียมจะใช้มาตรการเกี่ยวกับควบคุมสารที่อาจจะตกค้างอยู่ในลำไยครับเรื่องดังกล่าวนั้นได้รับการเปิดเผยจากคุณวิชาญจารธรรมแกเป็นประธานกลุ่มเกษตรกรจังหวัดลำพูนครับบอกว่าหนึ่งมีนาคมปีหน้าลำไยที่จะส่งเข้าเมืองจีนเนี่ยจะต้องมีใบรับรองใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งเป็นข้อบังคับที่จีนจะนำมาใช้กับพืชผักผลไม้ทุกชนิดต้องระบุวันในการใส่ปุ๋ยฉีดยาและก็หลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างชัดเจนเพื่อไม่มีปัญหาสารพิษตกค้างนะครับซึ่งเรื่องนี้ชาวสวนก็รู้ข่าวมาแล้วห้าปีแต่ว่าการเตรียมตัวอาจจะไม่ทันปัจจุบันจีนก็นำเข้าลำไยรายใหญ่จากประเทศไทยครับแต่ละปีเนี่ยสั่งลำไยจากบ้านเราทั้งสดทั้งแห้งมากกว่า หนึ่งแสน ตันต่อปีเฉพาะลำพูนครับท่านผู้ชมครับปีที่แล้วเฉพาะลำไยสดเนี่ยส่งออกไปถึง ห้าหมื่น ตันเป็นมูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาทโดยเกรด เอ เอ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยตกกิโลกรัมละสามสิบแปดบาทนะครับสำหรับ เอ ตัวเดียวเหลือกิโลกรัมละสามสิบสามรองลงมาก็สิบถึงยี่สิบเจ็ดบาทไทยเองก็ยังถือว่าครองอันดับการส่งออกลำไยรายใหญ่แต่ก็ต้องระมัดระวังกับมาตรการดังกล่าวจากจีนนั่นเองครับ ไม่เพียงแค่ลำพูนน่าสนใจเรื่องของลำไยที่ได้รับผลกระทบที่ลำปางเกี่ยวกับเรื่องของเซรามิกตอนนี้ก็กำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะต้นทุน